ถึงเวลาที่พร้อมแล้วในการสร้างคนไทย ให้เป็นนายทหารเรือโดยพึ่งพาตนเอง สืบเนื่องจากที่ กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ทรงวางรากฐานการศึกษาโรงเรียนนายเรือเป็นที่ประจักษ์แล้ว ความสำคัญ ที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต กราบบังคมทูลถวายรายงาน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบ และนำมาสู่การเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรกิจการโรงเรียนนายเรือ ทรงเปิดป้ายโรงเรียน และทรงมีพระราชหัตถเลขาอันมีความหมายสำคัญ ต่อการหยั่งรากแก้วแห่งราชนาวี เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งได้ถือเป็น วันกองทัพเรือสืบมา กองทัพเรือ นับตั้งแต่แรกตั้งเป็นหน่วยงานทางทหารของชาติ ผ่านเหตุการณ์สำคัญ ในการปกป้องประเทศ มีวิวัฒนาการมาเป็นลำดับจนถึงปัจจุบัน ราชนาวีพร้อมรบ กำลังรบของกองทัพเรือเรียกว่ากำลังทางเรือได้แก่เรือรบ เรือผิวน้ำประเภทต่างๆนำโดยเรือฟริเกต
จะทำการยิงอาวุธ
เรือรบ ที่สามารถทำการรบต่อเป้าหมายได้ทั้งสามมิติ
คาดว่าเป็นเรือดำน้ำข้าศึก
ในบางสถานการณ์มีความต้องการอำนาจการโจมตีของปืนเรือที่แม่นยำและมีอำนาจทำลายเพียงพอ
ประจำสถานีรบ
Spotter อยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการ
เตรียมต่อตีเป้าที่หมายบนฝั่งพิกัดอัลฟาไฟไฟด้วยปืน เจ็ดหกทับหกสิบสอง
พร้อม วางยิง เบาจาก เอ พี ซี กระสุนกระทบเป้า เป้าหมายถูกทำลาย
เสร็จสิ้นภารกิจเปลี่ยนเข็มออกจากพื้นที่ปฏิบัติการด้วยความเร็วสูงสุด
ตรวจพบเป้าเรือผิวน้ำซึ่งทราบโดยอากาศยานเป็นเป้าเรือผิวน้ำข้าศึกมีทิศทางเข้าหากระบวนเรือ
เตรียมต่อตีเป้าด้วยอาวุธปล่อยนำวิถีฮาพูน
และยังมีเรือในสาขาการปฏิบัติการต่างๆอีกที่ประจำการอยู่ในปัจจุบัน อากาศนาวี คือการบินที่ต่อระยะจากเรือเพื่อปฏิบัติการต่างๆโดยมี นักบินนาวี ที่สามารถทำหน้าที่ให้กับทั้งภารกิจของเรือและอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย อากาศยานไร้คนขับ คืออีกหนึ่งในการต่อระยะ ที่สามารถเข้าปฏิบัติการได้ไกลครอบคลุมดินแดนข้าศึก
สามสี่ต่อตีเข้าเอ็กซเรย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป้าหมายถูกทำลาย เรือต้องสงสัยมีกระบวนเข้าหาตัวเรือ ระยะสิบไมล์
กับอาวุธลับอันสำคัญของกองทัพเรือ Navy SEAL กำลังรบพิเศษที่มีมากว่า เจ็ดสิบ ปี จากรุ่นสู่รุ่น
และชุดโดรนให้ดำเนินการเข้าโจมตีที่หมายรับทราบ
ซึ่งไม่มีคำว่าภารกิจไม่สำเร็จ นอกจากใช้ในการปฏิบัติการทางเรือแล้วยังมีภารกิจนอกจากนั้นอีกตามศักยภาพที่พวกเขามี
พบว่าฝ่ายตรงข้ามได้บริเวณพื้นที่นี้ครับมีการวางทุ่นระเบิด จี เอ็ม เอ็น สอง เราจะใช้อากาศยานไร้คนขับในการปฏิบัติ
ในการรบในครั้งนี้กวาดล้างข้าศึกออกจากพื้นที่ปฏิบัติการพวกเราจะรบเคียงบ่าเคียงไหลกัน นอยกสู้ไหม สู้ไหม กำลังรบยกขึ้นบกขึ้นบก
นาวิกโยธิน หนึ่งในกำลังทางเรือ ที่ทำการรบจากทะเลสู่ฝั่ง
ลงรถ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าไปได้
เข้าดำเนินกลยุทธ์ยังเป้าหมายบนฝั่ง ด้วยอำนาจการรบที่เด็ดขาดของทหารนาวิกโยธิน กองพันลาดตระเวนหรือรีคอน กำลังรบพิเศษนาวิกโยธิน ยังมีภารกิจรักษาความสงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ของทหารนาวิกโยธิน ยังคงเป็นบทบาทสำคัญ และในพื้นที่ชายแดนจังหวัดจันทบุรีและตราดภายใต้ กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด
ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาทหารพรานนาวิทินเราเป็นที่พึ่งของประชาชนในเรื่องของการป้องกันและปกป้องอธิปไตยของชาติ
มีกำลังทหารพรานนาวิกโยธินร่วมทำภารกิจเพื่อความมั่นคง
สินจากชุดดำขอสนับสนุนการยิงทำลายเนินบาโว
จากกรณีแปดสองขอรับการสนับสนุนการยิงฝั่งด้วยปืนใหญ่เรือ
และภารกิจที่มีส่วนเสริมสร้างความมั่นคง กำลังต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง การยุทธในการป้องกันทางอากาศให้กับพื้นที่รับผิดชอบการป้องกันตนเองในการรักษาฝั่งด้วยการสกัดกั้นข้าศึกทางทะเล ยังมีส่วนสนับสนุนอื่นๆที่สำคัญ ที่ทำให้เกิดความพร้อมรบของกองทัพเรือก็คือการซ่อมบำรุง และการเสริมสร้างยุทโธปกรณ์ณอาณาจักรแห่งการซ่อมสร้างกรมอู่ทหารเรือยังคงพัฒนาสืบสานมาอย่างต่อเนื่องและรับมือกับเทคโนโลยีที่เข้ามาใหม่ กับงานวิจัยของกองทัพเรือ ที่นำผลการวิจัยมาเสริมสร้างความพร้อมรบ เช่นงานวิจัยทุ่นระเบิดทางทะเล และงานวิจัยอากาศยานไร้คนขับ ที่ไม่เป็นเพียงงานวิจัยอีกต่อไปแล้ว ยังมีหน่วยงานต่างๆในกองทัพเรือ ต่างทำหน้าที่เพื่อเป้าหมายเดียวกันภายใต้การจัดการที่มีคุณภาพ ในการขับเคลื่อนกองทัพเรือ ความท้าทายที่จะต้องนำพากองทัพเรือก้าวไปสู่ความสำเร็จ
กองทัพเรือตระหนักในสภาวะแวดล้อมและสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งที่ผ่านมากองทัพเรือร่วมทำหน้าที่ในการรักษาความมั่นคง และอธิปไตยของประเทศ ทั้งในส่วนที่รับผิดชอบโดยตรงและส่วนสนับสนุน ทำให้กองทัพเรือได้มีโอกาสใช้ศักยภาพของกำลังรบในส่วนที่เกี่ยวข้อง จึงทราบดีว่าความพร้อมรบเป็นปัจจัยหลักของความสำเร็จในการปฏิบัติการทางทหาร ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ผมกำหนดให้ปีงบประมาณนี้เป็นปีแห่งความพร้อมรบของกองทัพเรือ โดยมีปัจจัยสำคัญได้แก่ องค์บุคคล องค์วัตถุ องค์ยุทธวิธี และการบริหารจัดการ ทั้งสี่องค์ประกอบนี้จะทำให้กองทัพเรือมีความพร้อมรบ และสามารถเป็นหลักประกันให้กับประเทศชาติ และพี่น้องประชาชนได้ และจากสถานการณ์ความขัดแย้งในพื้นที่ที่มีปัญหาตามแนวชายแดน ซึ่งยังไม่มีทีท่าจะจบและอาจปะทุเกิดขึ้นได้อีก ทั้งพื้นที่ทางทะเลและทางบก กำลังรบของกองทัพเรือที่เรียกว่ากำลังทางเรือ ที่มีความหลากหลายในทุกมิติการรบ จะต้องมีความพร้อมในการรับมือ ซึ่งทหารเรือทุกนายต้องทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง เพื่อที่จะขับเคลื่อนปัจจัยที่กล่าวมาสู่เป้าหมาย อย่างไรก็ตาม การดำเนินการให้สำเร็จต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจ จากกำลังพลทุกภาคส่วนที่ปฏิบัติงานร่วมกัน ที่อยู่ร่วมกันแบบพี่แบบน้อง ต้องมีใจร่วมกันปฏิบัติตามพระนิพนธ์ที่องค์เสด็จเตี่ยทรงมอบไว้ คือรักเหมือนพี่เหมือนน้องช่วยกันป้องปฐพีราชนาวีพร้อมรบเมื่อถึงเวลาที่ชาติต้องการ
ดังนั้นก็วันนี้อยู่กับพี่จิรัตน์ขึ้นมาพี่จิรัตน์เราเปิดแนะนำนี่ฮะในฐานะที่อยู่ในโครงการจรวดมาพอสมควรเลย
ครับก็ขอสวัสดีครับก็ในฐานะที่ได้สรปนะครับได้ดำเนินการวิจัยพัฒนาจรวดมาตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันนะครับก็ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของผลงานที่เราได้ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นในส่วนของจรวดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับที่วางอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ
สองลูกด้านบนนี้เลยใช่ไหมครับ
ก็ สองลูกด้านบนครับก็จะเป็นจรวดระยะยิงสี่สิบกิโลเมตรและระยะยิงสามสิบกิโลเมตรซึ่งเป็นจรวดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ
โดยไซส์พอๆกันเลยนะครับประมาณนี้มาถึงจะต่างกันนิดนึงแต่ว่าก็คือมิติค่อนข้างเหมือนกันยิงได้ลำกล้องแบบเดียวกัน
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ตัวตัวลูกจรวดเนี่ยใช้กับตัวตัวฐานยิงนะครับหรือระบบจรวดแบบ เอส อาร์ สี่ นะครับซึ่งซึ่งมีประจำการ
ในกองทัพบกอยู่แล้วใช่ไหม
ในกองทัพบกอยู่แล้วนะครับก็คือวัตถุประสงค์ของสรปคือวิจัยเพื่อเป็นลูกจรวดสำหรับใช้งานในกองทัพนะครับ
อ๋อคือคือทบเนี่ยมีรถยิงอยู่แล้วแล้วก็มีจรวดอยู่แล้วด้วยแต่ว่าจรวดมันเป็นสิ่งที่มันแบบยิงไปเรื่อยๆนะสิ้นเปลืองไปดังนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดสมมติอนาคตเนี่ยเราต้องหาลูกจรวดมาชดเชยทดแทนในพวกนี้ขึ้นมาเราจะได้ทำเองได้ในประเทศใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับใช่เลยครับ
ถ้างั้นลองคุณพี่จิรัตน์ช่วยบรีฟนิดนึงสิครับผมว่าอย่างทอดจรวด เอส อาร์ โฟร์ เนี่ยไอ้ส่วนที่เราทำพวกหลายทั้งหลายต่างๆพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเราโฟกัสตรงไหนเป็นพิเศษบ้างอะครับผม
ครับก็ปัจจุบันนะครับเรามีโรงปฏิบัติการที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งโรงปฏิบัติการนี้ก็คือเป็นโรงงานที่วิจัยพัฒนาจรวดปัจจุบันเนี่ยเราสามารถทำได้ในส่วนของ ที่เราเรียกว่าส่วนส่วนขับเคลื่อนจรวดนะครับก็คือในส่วนของแล้วก็ตัวประกอบรวมนะครับจรวดในส่วนของตัวขับเคลื่อนจรวดเนี่ยเราก็จะมีสามารถทำดินขับเชื้อเพลิงแข็งแบบคอมโพสิตได้นะครับ
อ๋อทำดินขับด้วยตัวเองในโรงโรงปฏิบัติการของเราเลยใช่ไหมครับผม
ทำดินขับด้วยตัวเอง ใช่ครับแล้วก็ตัวส่วนหางเนี่ยก็จะเป็นในในจรวดหนึ่งร้อยยี่สิบสองเนี่ยครับจะเป็นจรวดส่วนหางแบบ wraparound fin นะครับเป็นหางม้วนนะครับแล้วก็
ฮะ เป็นหางม้วนพับ
เมื่อยิงออกไปมันก็จะกางออกมานะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของหัวรบนะครับเราก็ใช้เป็นหัวรบแบบมีสเก็ตนะครับ
ครับ
ใช้
เป็น fragmentation blast
เป็น fragment นะครับมีสเก็ต
ครับผม
fragmentation
ก็คือส่วนหัวรบก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้แหละครับผมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแล้วก็ด้านบนสุดก็เป็นชนวนนะครับปัจจุบันเราก็ตัวโรงปฏิบัติการของสตปก็สามารถที่จะทำการผลิตนะครับหรือทำทั้งในในส่วนดินขับแล้วก็ประกอบรวมตัวลูกจรวดครบนัดได้นะครับก็เป็นความเป็นความสำเร็จในการวิจัยซึ่งเราได้ ดำเนินการมาตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันนะครับเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีห้าสามครับ
ก็ ครับก็ใช้เวลามานานพอสมควรเลยครับคือว่ากว่าคือกว่าจะทำได้กว่าจะทำสำเร็จกว่าจะทดสอบอะไรเนี่ยมีกระบวนการค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยขึ้นมาเมื่อวานเราได้มีการไลฟ์เรื่องของพวกมาตรฐานทางทางจรวดไปเหมือนกันซึ่งก็มีหลายตัวมากที่ต้องควบคุมอย่างตรงนี้คือเราทำหัวรบทำส่วนดินขับทำปลอกทำมอเตอร์ทำส่วนทางหลังขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปกติที่จิรัตน์ถ้าเกิดสมมติเราทำขึ้นมาเนี่ยสมมติของมีของอยู่แล้วเนี่ยจรวดลูกหนึ่งเนี่ยปกติกระบวนการเนี่ยเราใช้เวลากันเยอะไหมครับผม
กระบวนการในการผลิตนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนล็อตที่เราจะสั่งนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยขีดความสามารถของโรงปฏิบัติการก็ได้ได้เป็นเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยนัดครับ
โอเคครับก็คืออันนี้คือเป็นมาตรฐานโดยปกติของเรานะครับผมในอนาคตเวลาจะ
ครับ ครับ
scale up หรืออะไรต่างๆมันก็แล้วแต่ของที่จะมีด้วยขึ้นมาและนี่คือปริมาณที่เราอยากใช้ได้ขึ้นมาหัวรบนี่ขนาดนี้คือตั้งแต่ตรงส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเยอะขนาดไหนครับผมดินหัวรบต่อนัดเนี่ยฮะ
หัวรบเนี่ยจะมีรัศมีการสังหารหรือรัศมีทำลายประมาณสี่สิบแปดเมตรนะครับ
ครับก็คือส่วนนี้ขึ้นมานะฮะอ๋อครับ
ใช่ครับครับ ในส่วนของหัวรบเนี่ยเราก็ใช้หัวรบจากจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ชนวนหัวจากต่างประเทศ
ครับ อืม
แล้วก็นอกนั้นเราก็จะมีความร่วมมือกับทางศูนย์บริการสร้างอาวุธในการการทำหัวรบด้วยนะครับ
อ๋อของกหใช่ไหมครับก็คือเขาก็ช่วยทำให้บางเหล่าบางส่วนด้วยใช่ไหมก็เหมือนกับเป็นการบูรณาการเทคโนโลยีกับเครื่องมือหลายๆอย่างขึ้นมาคือสตปก็อาจจะไม่ได้มีครบทุกอย่างแต่ว่าสมมติ
ครับของกลห ใช่ครับใช่ครับ
partner ในเราเนี่ยเรามีปุ๊บเราก็ใช้ตรงนี้ขึ้นมาได้อย่างน้อยจะได้
ครับ
service อะไรทั้งของในประเทศของเราได้ด้วย
ครับ
ครับผมตัวนี้ระยะยิงสิบกับสี่สิบมันต่างกันยังไงบ้างครับไอ้สามสิบกับสี่สิบเนี่ยฮะ
ต่างที่ความยาวนะครับปัจจุบันก็คือลักษณะด้านนอกเหมือนกันนะครับก็ต่างกันที่ความยาวนะครับ
ครับ ครับ
ตัวตัวสี่สิบกิโลเมตรจะมีปริมาณดินขับจรวดมากกว่าก็จะยาวกว่าประมาณ
ประมาณนิดนึงฮะ
ประมาณนิดนึงครับ
ครับผม
จะยาวกว่านิดนึงประมาณ
หลักไม่กี่เซนนะเท่าที่สังเกต
ครับประมาณยี่สิบเซนนะครับ
ครับผมได้ก็โอเคก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของผลงานที่เอามาโชว์ในงานนี้ครับก็เป็นจรวดที่ทำแล้วทดสอบแล้วยิงแล้วผลิตจริงในในประเทศแล้วด้วยก็เหมือนเป็นตัวอย่างอันหนึ่งจริงๆสตบเราอาจจะมีจรวดหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวก็คงจะไปดูต่อไป
ครับ
แต่เดี๋ยวนอกจากจรวดที่เพื่อใช้ในราชการสงครามโดยตรงแล้วเนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีจรวดอันอื่นด้วยซึ่งบางท่านก็บอกว่าแล้วเทคโนโลยีจรวดเนี่ยมันเจาะจงเหรอขึ้นมามันใช้ในงานเนี่ยจริงมันมีงานทางฝั่งพลเรือนหรือฝั่งอย่างอื่นด้วยเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวอย่างนิดนึงว่าโอเคมีเทคโนโลยีตัวที่สองที่ของจรวดในวันนี้ขึ้นมาอย่างกลุ่มที่มีคนเคยถามกันอยู่ว่าตัวจรวดดัดแปลงสภาพอากาศเนี่ยอ่าฮะผม
ครับเดี๋ยวขอเชิญคุณไพศาลนะครับ
ครับ ได้เอาพี่ไพศาลพี่ไพศาลครับผมพี่ไพศาลขึ้นมาพี่ไพศาล
ครับเป็นผู้พูดนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูแลอันนี้อยู่พอดีเลย ครับ
ครับ
พี่ไพศาลช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงสิครับว่าจรวดดัดแปลงสภาพอากาศเราเนี่ยมันเริ่มมาจากตรงไหนใครเป็นรุ่นใครเป็นความต้องการแรกๆของเราเนี่ยฮะ
อ๋อครับเอ่อในส่วนของจรวดดัดแปลงสภาพอากาศเนี่ยนะครับ ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างสทปนะครับ แล้วก็กรมฝนหลวงนะครับ
อ๋อกรมฝนหลวงคือเขามีภารกิจเรื่องนี้อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ อ่าชื่อกรมฝนหลวงเราก็พอจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ว่าหลักๆคือ
มีเหตุ เหตุร้อนเหตุอะไรต่างๆขึ้นมาเขาก็ต้องไปดูแลตรงนั้นขึ้นมา
ครับ
ครับผม
ไม่ว่าไม่ว่าเอ่อฝนแล้งนะครับอ่าก็ทำฝนเทียมนะครับหรือว่าถ้าเกิดอ่าเกิดลูกเห็บ
ฝนฝนแรงน้ำขาด ครับผม แล้ว
ก็ช่วยในเรื่องของการบรรเทาลูกเห็บครับอ่าฮะ
อ๋อใช่ครับแต่โดยปกติกรมฝนหลวงเนี่ยเขาใช้เครื่องบินนี่ใช่ไหมขึ้นมา
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับผมเครื่องบินขึ้นมาแต่ที่นี้พอเราดีไซน์มาทำไมเราถึงไม่ทำไมเราถึงไม่ใช้เครื่องบินแล้วทำไมถึงเราเลือกมาใช้เป็นจรวดอย่างเงี้ยครับผมมันมีข้อดีอะไรที่เขามองเห็นไหมฮะ
ได้ครับก็ขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับก็คือว่าปกติในกระบวนการการทำอ่าตัวฝนเทียมเนี่ยนะครับมันก็จะมีในเรื่องของการโปรยสารเคมีนะครับ
ใช่โปรยสารเคมี
อ่าแล้วก็จะเกิดการควบแน่นของตัวเมฆนะครับ
ครับผม
แล้วกระบวนการสุดท้ายก่อนที่เมฆจะกลายเป็นฝนเนี่ยนะครับเราก็จะโปรยสารเคมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า silver iodide นะครับ
อ่า silver iodide
เพื่อที่จะทำให้ตัวเมฆเนี่ยกลั่นตัวกลายเป็นฝนนะครับ
ครับเหมือนจับตัวลงมาแล้วเป็นฝนได้ฮะ
ถูกต้องครับอ่าซึ่งกระบวนการเดิมเนี่ยเราก็จะต้องใช้นักบินนะครับเอ่อขับเครื่องบินนะครับ แล้วก็เอ่อบินเข้าสู่เอ่อก้อนเมฆนะครับ
กลุ่มเมฆนะครับเนี่ย
ซึ่งก้อนเมฆเนี่ยเขาก็จะหนาทึบแล้ว เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์อะไรเขาก็จะมองไม่เห็นนะครับก็จะเป็นอันตราย
ใช่ อ่าใช่คือมันมันจะมืดไปหมดเลยเพราะว่ามันเมฆดำเมฆแบบฝนใกล้ตกเนี่ยฮะใช่ไหม
ถูกต้องครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอ่อมีทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือการใช้จรวดตัวนี้นะครับ
ครับ
ที่เราจะส่งตัวจรวดแล้วก็ตัว silver iodide นะครับที่เป็นสารเคมีในการทำให้เกิดฝนเนี่ยนะครับขึ้นไปสู่ท้องฟ้านะครับ ก็คือตัวจรวดตัวนี้นั่นเองครับ
ก็คือแทนที่จะใช้เครื่องบินเสี่ยงบินเข้าไปในพื้นที่ที่อันตรายก็คือใช้จรวดยิงจากภาคพื้นดินไปแทน
ถูกต้องครับอ่าเราก็สามารถที่จะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะครับก็คือตัวต้นทุนของจรวดเนี่ย
ใช่ครับอ๋อโอเค ครับเครื่องบินออกบินก็แพงนะ ครับ ครับ
ในการส่งขึ้นไปนะครับ เมื่อเทียบกับการที่ใช้เครื่องบินส่งขึ้นไปเนี่ยก็จะถูกกว่านะครับ
ถูกกว่านะครับผมใช่ไหม
ถูกกว่าครับ แล้วก็อีกประการอย่างที่กล่าวไปก็คือว่าลดความเสี่ยงที่เกิดอันตรายกับตัวนักบินและเครื่องบินได้ด้วยครับ
อ่า มันมันได้สองอย่างลดความเสี่ยงคือถ้าเกิดเครื่องบินเป็นอะไรนักบินนักเครื่องบินตกนักบินเสียชีวิตก็ยิ่งก็ยิ่งเป็นกันใหญ่แต่อย่างน้อยอันนี้อยู่บนพื้นแน่นอน
ครับ ใช่ครับอ่า
ใช่ไหมแล้วที่ว่าประหยัดนี่คือมันประหยัดยังไงบ้างครับเราดีไซน์ยังไงให้มันประหยัดบ้างอะครับผม
ครับในส่วนของตัวการออกแบบของเรานะครับก็คือตัวอย่างที่เห็นนะครับผิวข้างนอกเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัววัสดุคอมโพสิตนะครับที่จะเป็นลักษณะของตัวคาร์บอนไฟเบอร์
ครับ อ่าแข็งเป๊กเลยฮะ
อ่ะนะครับครับก็ก็จะเป็นในส่วนของตัว คาร์บอนไฟเบอร์ผสมกับเส้น เรซินนะครับ
ครับผม
ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติที่สามารถรับแรงดันได้ดีนะครับแล้วก็
อ่าต้องแล้ว
เขาเสมือนกับเป็นเหมือนพลาสติกอะครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาตกลงมาเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือไม่ได้สูไม่ไม่ได้มีอันตราย
ไม่ไม่เสียหายนะไม่เหมือนลูกเหล็กตกมาเหมือนเป็นท่อเหล็กใหญ่ๆตกมาใช่ไหม
ไม่ได้เสี่ยง ใช่ ใช่ครับอ่าแล้วกระบวนการในการยิงของเขาเนี่ยนะครับก็คือเราจะยิงขึ้นไปในแนวดิ่งนะครับ
ยิงตรงๆแนวดิ่งอย่างนี้ฮะ
อ่าแนวแนวดิ่งหรือว่าอาจจะเอียงนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามุมค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับแล้วตัว
อ่า อ่า ยิงมุมชัน
จรวดเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปประมาณเจ็ดกิโลนะครับคือ performance เขาเนี่ยได้ประมาณ
ๆเจ็ดกิโลอะ
หกถึงแปด กิโล
เจ็ดกิโลก็คง
ทำไมถึงเป็น หกถึงแปด ล่ะครับ
มัน
ก็เพราะว่าณ
ช่วงเมฆฝนไหมฮะ
ระดับนั้นเนี่ยก็คือจะมีเมฆเย็นซึ่งเป็นระดับเมฆที่ไว้ใช้ทำตัวฝนเทียมลงมาครับ
อ๋อ ทำฝนเทียม อ๋อคือเราคำนวณมาแล้วว่าความสูงขนาดเนี้ยพอดี
ถูกต้องครับ
ขึ้นมาว่าทำขึ้นไปถึงได้โปรยสารเคมีได้
อ่าครับ
แล้วก็ตกกลับมาแล้วตกกลับมามันเป็นตกแบบไหนครับเนี่ยใช่ไหมจะตกใส่หัวใครไหมนะ
ก็ลักษณะของจรวดอย่างเงี้ยเราก็จะตกเป็นลักษณะเหมือน projectile
พาราโบลายิงขึ้นไป
เป็นพาราโบลาใช่ครับแต่ถามว่าในส่วนของตัวที่ปล่อยสารเคมีก็คือพอมันไปถึงชั้นเมฆแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
จะเห็นว่าตรงนี้นะครับจะมีช่องช่องตรงนี้นะครับ
ช่องพ่นสีขาวๆเนี่ยไหม
ก็จะเป็นช่องที่ใส่พลุ silver silver iodide นะครับที่เป็นสารเคมีในการทำให้เกิดเป็นฝน
ครับก็ ก็คือมันจะโปรยออกมาตามช่องพวกนี้
ใช่ครับเราก็จะมีตัวระบบ timer นะครับ
ครับ
พอถึงระยะเวลาที่ตั้งไว้ก็จะเป็นระยะเวลาเดียวกับที่ตัวจรวดเนี่ยขึ้นไปถึงชั้นเมฆ
ขึ้นไปถึงความสูงที่ว่านั้น
ถูกต้องครับอ่าเขาก็จะ
อืม
eject ไอ้ตัวของ
สารเคมีพวกนี้ออกมา
สารเคมีตัวนี้ออกมาซึ่งตัวจรวดเนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้งหมดสี่ช่อง
อ๋อ
นะครับขั้นต่ำเนี่ยเราใช้ประมาณสักสามช่องเนี่ยก็เพียงพอต่อการทำให้เกิดฝนแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าเราก็เผื่อไว้เป็นสี่ช่อง
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยพอเราปล่อยปุ๊ silver iodide แล้วเนี่ยนะครับ เอ่อก็จะมีในเรื่องของเอ่อระบบหน่วงเวลาอีกหน่อยหนึ่ง
ทวงเวลาลงเวลาไว้เองฮะ
ครับ แล้วพอจรวดเริ่มตกลงมาแล้วเนี่ยนะครับ
เริ่มโค้งลงมาแล้ว
อ่าเพื่อความปลอดภัยเรามีระบบ safety
อ่า
เรียกว่าเอ่อระบบเอ่อ eject ร่มนะครับ
มันเป็นพาราชูตออกมา
เพราะฉะนั้นอ่าพอพอมัน eject ร่มก็คือมันปล่อยร่มมาปุ๊บเนี่ยจรวดเนี่ยแทนที่จะตกลงมาด้วยด้วย gravity นะครับก็จะมีร่มหน่วงก็จะค่อยๆลงมาเป็นร่มชูชีพ
ด้วย อ่าฮะ มันก็ค่อยๆลงมา มันก็จะไม่ตกไม่ตกใส่ใครแบบรุนแรงเกินไป
ใช่ครับเพราะฉะนั้นทำให้ตัวจรวดที่ตกลงมาเนี่ยก็คือความเร็วไม่มากก็จะไม่เป็นอันตรายต่อคนที่อยู่ด้านล่างครับ
อ๋อ แสดงว่ามันมีมวลล่มชูชีพซ่อนอยู่ข้างบนหัวนี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับที่เราเห็นยาวๆเนี่ยนะครับ
ครับอ๋อมันเลยกินที่นิดนึง
ก็จะมีส่วนของตัว ระบบร่มนะครับอยู่บริเวณด้านหัว
อ๋อก็เห็นก็ยิงลากยาวไปตรงนี้ได้แล้วก็ปล่อยสารเคมีตรงนี้ส่วนที่เหลือก็เป็นเชื้อเพลิงดินขับขึ้นไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราทดสอบครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อะครับ
อ๋ออันนี้เรา
น่าจะสักพักหนึ่งแล้วนะ
ทดสอบไปก็อันนี้อันนี้พอดีเราปิดโครงการแล้วนะครับ
อ๋อปิดโครงการอ๋อโอเค
ครับก็น่าจะประมาณสัก สองสาม ปีแล้วครับ
ได้ครับผมก็คือหมายความมีการทดสอบจริงแล้วล่ะเออมาว่าใช่
ทดสอบจริงครับก็เรามีการทดสอบนะครับตอนนั้นล่าสุดก็คือเราไปทดสอบยิงภาคพลวัตนะครับที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ
ใช่ อืม อ๋อโอเค
ซึ่งเราก็เก็บมาเป็นวิดีโอด้วยนะครับที่เห็นตามรูปนี้เลย
ครับผมอ๋อนี่ขึ้นมาก็คืออ๋อเนี่ยเคยยิงกำลังยิงอยู่เลยเนี่ยยิงขึ้นไปขึ้นฟ้าเลย
อ่านะครับ
มา
ซึ่งตอนนี้ที่เรายิงขึ้นไปแล้วก็ด้วย เอ่อลักษณะของเอ่อ
การเคลื่อนที่ของมันใช่ไหม
พื้นที่แล้วก็ตัวเมฆที่เขาเอ่อทำเตรียมไว้สำหรับ
เตรียมฝนเทียม
จะทำฝนเทียมแล้วเนี่ยนะครับก็จะเกิดเป็นลักษณะของฝนที่ตกลงมาอย่างนี้
ครับ ครับอ๋อนี่ไงเห็นไหมมันคือเมฆก่อตัวแล้วจับเป็นก้อนดำๆนั่นนะ
อ่าเนี่ยครับจะเห็นว่าเป็น อ่าช่วงที่มันมีมีฝนตกเนี่ยครับเป็นกลุ่มตรงนี้
ครับ
อ่าครับ
ตอนนี้ก็คือตกในเห็นก้อนด้านขวานี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
อืม
ก็คือยิงขึ้นไปก็ก็คือ
ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็คือจะบริเวณเหนือเขื่อนนะครับหรือบริเวณที่เป็นป่า
อ๋อเหมือนกับที่ว่าเจตนาแบบว่าให้ฝนตกบังคับให้ฝนตกเหนือเขื่อนจริงๆอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ถูกต้องครับก็จะช่วยเก็บน้ำฝนได้ดี
อ๋อมันก็จะสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างคือทำหน้าฝนแล้งก็ยังดีนึงหรือฝนไม่แล้งแต่ว่าอยากจะเก็บน้ำเราก็เลือกตำแหน่งให้ฝนตกอย่างนี้ขึ้นมาก็เหมือนกับเป็นวางแผน
ได้ครับก็ขึ้นอยู่กับเอ่อปริมาณเมฆช่วงนั้นด้วยว่าเหมาะที่จะสามารถทำฝนเทียมได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับผมซึ่งก็เหมือนกับกระบวนการทำฝนเทียมตามปกติแหละแต่เรามีแค่เครื่องมือมีมีเครื่องมือใหม่มาเพิ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมก็ถือว่าดีเลยทีนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของโครงการของจรวดของสทบนะครับอันนี้คือเป็นโครงการจรวดที่เป็นแบบ dual purpose หรือใช้ทางภาคพลเรือนมาอันหนึ่งแล้วทีนี้แต่นอกจากนี้คือยังไม่ได้มีแค่นี้ มันมีโครงการจรวดที่เป็นภาคพลเรือนอีกอันหนึ่งที่มันเพิ่งมาโครงการปีนี้เองด้วยขึ้นมาว่าเป็นของใครขึ้นมาว่าจะมีทำขึ้นมาว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้มีเห็นโครงการเห็นจรวดไอ้ลูกสีแดงๆเนี่ยครับผมมันเขียนชื่ออยู่ด้านหน้าจรวดดับเพลิงขึ้นมาทีนี้มันจะเห็นว่าอยากจะอยู่กันนิดนึงว่าเอ๊ะนี่เป็นโครงการที่เพิ่งใหม่หลายๆคนคนที่มาปีที่แล้วบางทียังไม่เห็นหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่อยากให้เราช่วยเล่านิดนึงได้ไหมครับว่าโครงการนี้มันเริ่มขึ้นมาได้ยังไงขึ้นมาแล้วมีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษขึ้นมา
ครับก็โครงการนี้นะครับก็คือเป็นโครงการวิจัยและพัฒนาจรวดดับเพลิงครับก็ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าจรวดดับเพลิงเนาะก็คือวัตถุประสงค์ของจรวดตัวนี้คือเป็นทางเลือก
ครับ
เป็นทางเลือกให้หน่วยดับเพลิงอะครับให้สามารถ สามารถเข้าไปกู้ภัยเข้าไปดับเพลิงดำเนินการต่อได้ซึ่งถ้า
ครับ
ถ้าจรวดสามารถดับเพลิงได้อย่างเงี้ย
อ่าอย่างนี้รูปดีเลยครับผม
ใช่ครับก็อย่างเงี้ยเป็นรูปดีเลย
ใช่ไหมนี่คือตอนที่จำลองการดับเพลิงใช่ไหม
ก็ ใช่ครับอันนี้คือตอนไปทดสอบสารดับเพลิงครับ
อืม
ซึ่งถ้าสามารถดับเพลิง ถ้าสามารถดับเพลิงได้
อืม
ก็ถือว่าเป็นโบนัสที่ดีแต่จุดประสงค์หลักคือหน่วงไฟเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปดับเพลิงในอาคารได้
ครับ ครับ อ๋อคือเราไม่ได้คาดหวังว่าจรวดนี้จะต้องดับเพลิงวูบในทันทีแต่ว่าเราแบบว่าเฮ้ยเปิดโอกาสแบบไฟแรงๆมากเนี่ยสร้างจังหวะช่วงหนึ่งให้คนที่ผจญเพลิงเนี่ยสามารถเปิดเข้าถึงพื้นที่ได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับเข้าถึงพื้นที่ได้แล้วก็ดำเนินการต่อได้
ดำเนินการช่วยเหลือคนที่อยู่ข้างในหรือดำเนินการดับเพลิงด้วยวิธีการอื่นๆ
ใช่ครับซึ่งแพลตฟอร์มนี้คือเราเพื่อเป็นทางเลือกให้กับเจ้าหน้าที่ครับ
ครับคือมันจะต่างกันนิดนึงอย่างบางทีเจ้าหน้าที่เนี่ยปกติเวลาดับเนี่ยเขาต้องลากสายดับเพลิงเข้าไป
ครับ ใช่ครับ
แต่นี่คือเหมือนกับสร้าง range หรือสร้างระยะระยะเข้าถึงที่มากขึ้นโดยที่ยังตัวเองยังปลอดภัยอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเราจรวดเพลิงจรวดนี่ไซส์นี่ขนาดประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ยขึ้นมา
ตัวนี้จะเป็น แปดสิบเก้ามิลลิเมตรครับ
แปดสิบเก้ามิลลิเมตรใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ขนาดใหญ่กว่าลูกปืนคอนิดนึงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง
ใช่ก็ ใช่ครับเพราะว่าจรวดตัวนี้จะพัฒนาต่อจากจรวดฝนดังนั้นขนาดคือจะใกล้เคียงกัน
ครับ อ๋อคือเราเอาองค์ความรู้ที่ได้จากจรวดฝนนะก็มาต่อยอดด้วยแหละคือเรื่องเชื้อเพลิงขับดันแต่ด้วยความที่ว่าให้มันเนื่องจากมันไม่ต้องบินสูงมากหกเจ็ดกิโล
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาวินแค่ระยะใกล้ๆก็ก็เลยลดขนาดลงมาได้
ใช่ครับ
ครับแล้วที่นี่เวลาทำจริงขึ้นมาคือมันคงไม่ได้ใช้แค่นัดเดียวใช่ไหมเพราะเห็นมีอยู่ข้างๆอีกอันหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือจะเป็นการสามารถยิงซันโวได้ถึงสี่นะกรณีที่แบบไฟยัง
กดรัวๆอย่างเงี้ยไหม
ยังไม่ใช่ครับก็คือจะหน่วงเวลาสักสองวิสองสามวิแล้วก็ต่อ
อ่าฮะต่อลูกต่อ
ต่อเนื่องเลย
ครับก็ยิงก็ยิงก็ยิงเหมือนกับยิงต่อเนื่องไปว่าจะเกิดอะไรต่างๆขึ้นมาเหมือนกับอันนี้เราเป็น
ครับ ครับ ครับ
product ที่เราร่วมกันทำใช่ไหม
ใช่ครับเป็นได้รับเงินได้ได้รับงบประมาณจากวชมาครับ
รับทุน อ๋อวชสปอนเซอร์เรื่องของงบการวิจัยตรงนี้ให้ใช่ไหมฮะครับแล้วเราทำก็ทำดูเหมือนจะเนี่ยดูเห็นจากชื่อเหมือนจะทำในประเทศเรากันหมดเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเป็นเป็นชิ้นส่วนในประเทศทั้งหมดเลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ชิ้นส่วนในประเทศครับผมอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่มีใครบ้างเนี่ยมีพระจอมเกล้าลาดกระบังอ่าลาดกระบังอยู่ด้วยกันขึ้นมาเราสสนปเราแล้วระบบไอ้ตัวแท่นยิงเนี้ยเราดีไซน์อะไรกับมันบ้างครับผม
ครับผม ใช่ครับ
ขึ้นมาเราตัวทำที่นี้ขึ้นมาคือเราดีไซน์คือมันช่วยให้แบบเราไม่ต้องแบกไปทีละนัดขึ้นมาใช่ไหมติดกับยานพาหนะหรืออะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเอาไว้ติดกับยานพาหนะและสามารถเข้าถึงได้เร็วครับ
อ๋อก็คือ
ครับผม
ก็คือแบบว่า
เข้าถึงได้เร็วยิงได้แม่น
อ๋อใช่ยิงได้แม่นนี่คือหมายความว่าคือแบบยิงยิงมือ
ครับ สามารถปรับสามารถปรับมุมอะไรต่างๆได้แม่น
เราก็คำนวณเลยว่ามุมนี้ยิงได้กี่องศา
ใช่ ใช่ครับ
กี่องศา
ใช่ครับ
ครับก็จะมีเห็นมีขึ้นมาปุ๊บนี่ก็สั่นหัวไปทั้งแท่นนี้ชุดนี้ มันดูดูใหญ่เหมือนกันนะฮะเนี่ย
ใช่ครับใช่เป็นเป็นต้นแบบครับตัวนี้จะเป็นต้นแบบแท่นยิงแต่ถึงเวลาสมมติถ้าพัฒนาต่อไปปุ๊บก็จะสามารถก็คือจะ
ครับหนักไหมฮะเนี่ย ครับ อืม
customize กับแพลตฟอร์มอะไรต่างๆได้อีกครับ
ครับอันนี้คือเหมือนกับเป็นตัวตั้งตั้งต้นว่าโอเคเราวางนี้นะอันนี้เหมือนนึกถึงผมนึกถึงจินตนาการว่าเหมือนวางอยู่หลังรถปิกอัพอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับ
ครับแล้วชุดดับเพลิงก็เข้าไปไอ้นี่ก็ยิงจากข้างหลังไปให้
ใช่ครับ ใช่ครับเราจะดีไซน์ให้สามารถติดตั้งได้ต่อครับตัวนี้
ครับ เห็นมี built-in กล้อง camera built-in sensor หลายตัวอยู่เหมือนกันเลยนะเนี่ยฮะมาข้างๆ
ใช่ครับ
ขึ้นมา
ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัว range rangefinder ครับตัวจับระยะ
ครับก็อ๋อคือหมายถึงว่าเราจะได้รู้ว่าเวลายิงไปปุ๊บไอ้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยระยะเท่าไหร่จากจุดเรา
ใช่ ครับระยะเท่าไหร่ใช่ครับวัดระยะเท่าไหร่แล้วก็คำนวณว่าคำนวณว่าเป็นมุมเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ
ต้องมุมเท่าไหร่ที่ยิงได้ก็เหมือนกับเป็น fire control แบบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็น fire control แบบหนึ่งครับ
ก็เหมือนคือเราก็ประยุกต์เทคโนโลยีพวกระบบควบคุมการยิงนั่นแหละเหมือนระบบควบคุมการยิงที่เห็นตามป้อมปืนของรถของยานพาหนะต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ก็ประยุกต์มาแต่ว่ามาใช้กับของอุปกรณ์ภาคพลเรือนในการรักษาความปลอดภัย
ใช่ครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับมาประยุกต์กับอุปกรณ์อย่างเนี้ยคือมาประยุกต์กับตัวจรวดดับเพลิงครับ
อ๋อ ครับผมอย่างแท่นนี้ขึ้นมาไซส์ขึ้นมาโอ้นี้นี่อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันน่าจะหนักพอสมควรแต่ว่า
ครับ
เมื่อถ้าติดบนยานพาหนะก็ไม่เป็นไรมั้งเพราะว่ามันแบบคนไม่ต้องแบกใช่ไหม
ใช่ คนไม่ต้องแบกอยู่แล้วครับ
ครับ
ใช่ครับ
ครับประมาณรถกระบะคงไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์
พอถึงเวลา <laughs> แบกมอไซค์ไม่ได้ไหว
ครับ ครับผมได้อันนี้เราตัวดีเฟสนี้ปัจจุบันการศึกษาของเราทำไปถึงขั้นไหนแล้วครับผม
เฟสหมายถึง
ครับหมายถึงว่าตอนนี้เราทำไปถึงขั้นตอนไหนแล้วครับตอนนี้คือเราเริ่มจะมีแผนการทดสอบยิงทดสอบอะไรหรือเปล่า
อ่าเฟสต่อไปนะครับจรวดเนี้ยจะเป็นยิงสำหรับดับไฟป่า
ดับไฟป่า
ซึ่ง ซึ่งปัญหาเนี้ยคือว่าปัญหานี้คือว่าไฟป่าเราจะเห็นแล้วนะครับว่าในภาคเหนืออะไรต่างๆวันเนี้ย
อ่ามีเยอะเลย
จะมีปัญหาไฟป่าเยอะมาก
ครับ
ครับก็จรวดเนี้ยจะสามารถยิงไปตอบโจทย์ดับไฟป่าได้ซึ่งจรวดเนี้ยเคยยิงได้สูงสุด จากพื้นสู่พื้นอ่ะได้ถึงห้าร้อยเมตรครับ
ก็ห้าร้อยเมตรก็คือมัน
ใช่ครับ แล้วก็
เล็งจะข้ามนะมุมได้
ใช่ครับ อันนี้คือเป็นการยิงจริง แต่ถ้าการคำนวณอะได้ถึงหนึ่งหนึ่งกิโลเมตรโดยประมาณครับ
อ๋อโอเคคือโดยทฤษฎีหนึ่งกิโลเมตรแต่ว่าโอเคเราคาดหวังว่าโอ้ effective ห้าร้อยแล้วกัน
ใช่ครับ
อืมโอเคได้นั่นก็เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งเลยนะครับผมขึ้นมาของเทคโนโลยีของสตปอันหนึ่งขึ้นมาก็โอเคงั้นก็เป็นประโยชน์ของท่านมากเลยครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
เอ่อ